สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากไปพาพี่น้องชมงัวชมควายนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงปลูกหญ้านะครับ ผมพาพี่น้องมาลดต้นทุนการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาครับ สำหรับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วงนี้ เฮาจะหาวิธีการจั่งใดครับ ที่จะเฮ็ดให้การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของเฮาเนี่ยมันประหยัดได้ครับ ผมมาเลยมาเห็นแปลงหญ้าแปลงนี้ครับพี่น้อง อยู่อำเภอโคกโพธิ์ศรีนะครับ
โพธิ์ชัยครับ
โคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกมาเกือบ 10 กว่าไร่ครับ เพื่อลดต้นทุนการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกับพ่อเพิ่นเลยครับผม พ่อสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับ คุณพ่อบุญชูครับ
คุณพ่อบุญชู
ครับ บุญชู ทองลุงครับ พิกัดครับ อยู่บ้านกุดรอบ หมู่ที่ 8 ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอโคกโพธิ์ชัยครับ
อ๋อ
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดคือได้มาเลี้ยงหญ้า เอ้ย คือจั่งมาได้ปลูกหญ้าพ่อ
ครับ ก็เบิ่งใน ศึกษาในยูทูบเนี่ยครับ เพราะว่ามาเบิ่งกันแล้ว มันก็เอามาปลูกลองเบิ่ง แท้ก็คิดว่าน้ำท่วมสิตาย
โอ้
ครับ ไอ้วันนี้มันน้ำท่วมครับ อยู่ประมาณ 2 เดือนครับ บ่ตาย
บ่ตาย คือเฮาทดลองก่อนเนาะ
ครับ ทดลองก่อนครับ
ทดลองมาปลูกได้แต่โดนไปพ่อนี่
ปลูกมาแต่ปีที่แล้ว แต่บ่ปลูกหลาย
อ๋อ ที่แรกปลูกบ่ถึงหลายเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่พ่อที่
ครับ เฮาปลูก ครับ นี่ครับ มาเบิ่งเลยครับ นี่คือตัวแรกครับ นี่ ตัวแรกที่ปลูก
พ่อเพิ่นอยากนำเสนอว่าการปลูกหญ้า อันนี้เป็นหญ้าสายพันธุ์ใดครับพ่อ
หญ้าไนครับ เพิ่นว่าหญ้าไนว่าซั่น
หญ้าไนเนาะ
ครับ หญ้าไน
มันเขียวดีแท้พ่อ
ครับ นี่คือนี่ครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะทำพันธุ์อะไรเราคือกันครับ เพราะว่ามันเป็นตอที่สาม
เป็นตอที่สามแล้วติพ่อนี่
สามสี่แล้วครับเนี่ย เพราะว่า
เป็นตอที่สาม ตอที่สี่ แสดงว่าตัดหลายรอบแล้ว
ตัดหลายรอบครับ ไอ้ถ้าผู้ใดนำไปปลูกแต่ตอแรกครับ มีหญ้าธรรมชาตินะครับ ขึ้นนะ บ่ต้องตกใจครับ ตัดไปตัดมาครับ หญ้าธรรมชาติหายหมด
หายเบิดเลย
เหลือแต่แพงโกล่า โอ้ เหลือแต่
คุ้มเบิดเนาะ
ไอ้หญ้าไนนะครับ
หญ้าไนเนาะพ่อเนาะ
นะครับ เหลือแต่จังซี่เลยครับเนี่ย
แต่ก่อนตรงนี้พ่อปลูกอีหยังครับ ปลูกข้าวบ่
ปลูกข้าวครับ บ่ได้ผล
แล้วบ่ได้ผล แล้วน้ำมันท่วมเนาะ
น้ำท่วม
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นหนองน้ำนะพี่น้อง เป็นห้วย น้ำท่วมทุกปี
กุดบ่อครับ เพิ่นเอิ้นกุดบ่อ
โอ้ เขาเรียกกุดบ่อนะพ่อเนาะ
เออ กุดบ่อ
น้ำมันท่วมทุกปี เลยบ่ได้ผล
ครับ
พ่อก็เลยว่า เอาหญ้ามาปลูกลองเบิ่ง
หญ้ามาปลูกลองเบิ่งเลี้ยงงัวก็เพราะว่าถ้าเฮาสิไปตัดตามหัวไร่ไปนา บางครั้งเพิ่นฉีดยานะครับ เฮาบ่รู้
อ๋อ
ครับ งัวเฮามันก็สิ เพิ่นจะมีลูกอยู่อาจจะแท้งได้จังซี่นะครับ
แม่น แม่นครับ บางคนก็ว่าไอ้หญ้าซื่อๆ สิไปปลูกเฮ็ดหยังเนาะ บางคนความคิดแบบรุ่นเก่าอยู่เนาะ
ครับ ครับ รุ่นเก่าครับ
ว่าอันนี้พ่อเป็นคนรุ่นเก่าอยู่เด้อ แต่ว่ามีความคิดสมัยใหม่ครับ เพราะว่าปลูกหญ้าไว้ถ่างัวถ่าควายกิน ที่เหลือนี่สามารถขายได้บ่พ่อ
ได้ครับ
ขายได้
ครับ ได้ครับ
ตอนนี้ขายเป็นจั่งใด ขายบ่พอขายเลยบ่พ่อ
ครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจพันธุ์นะครับ ต้องโทรมาก่อนเด้อ เพราะว่าบางครั้งต้องติด มันติดจองไว้นะครับ
ครับ
คันมาแล้วสิเสียเวลาครับ เสียค่าน้ำมัน บ่อยากให้กันเสีย
อ๋อ ต้องโทร แต่ว่าพ่อก็ขายพันธุ์อยู่เนาะพ่อเนาะ
ขายครับ แบ่งปันให้ไปปลูกครับ
อันนี้น้ำท่วมบ่ตายบ่พ่อ
ครับ รับประกันเลยครับ อยู่นี่อยู่ประมาณ 2 เดือนครับ ประมาณ ครับ เบิ่งต้นท่วมรถครับ พุ้นต้นท่วมอยู่ อยู่ต่อไปพุ้นครับ บ่ยอมตาย
ท่วมเครื่องต้นไม้ต้นนั้นติพ่อ
ครับ บ่ 2 เดือนครับ
ท่วมมิดเลยเนี่ย
ครับ ท่วมมิดประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
ครับ บ่ตาย เนี่ยครับ เหลือ
น้ำบกก็ขึ้นคือเก่า
ครับ อันนี้ที่เหลือนะครับเนี่ย ที่ว่าน้ำท่วมแล้วไปครับเนี่ย อ๋อ ตรงเนี้ยครับ มันยังคือเก่า
แสดงว่าเป็น มันทนน้ำเนาะพ่อเนาะ น้ำขัง น้ำขังก็อยู่
ครับ อันนี้
ก็งามได้ครับนี่
อันนี้เป็นที่แรกครับ บัดนี้ผมเลยมาขยายครับ มาเบิ่งแปลงขยาย
โอ้ แปลงขยาย อันนี้ช่วงแรกๆ
ครับ
แปลงขยาย นะพ่อเนาะ
นี่คือต่อสองนะครับนี่
ต่อสอง เอาพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกหญ้าไนนะครับ ที่จะเฮ็ดให้พี่น้องลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ของเฮาได้ อ่ะ มา หญ้างามเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันได้พอเดือนเด้อครับนี่
มีบ่ทันพอเดือนติพ่อ
ครับ ประมาณ 13 มื้อ
อ่ะ พี่น้องนี่
เออ ประมาณ 13 มื้อ
หญ้างามครับพี่น้อง โอ้ คือหญ้าหวายบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าอ่อนครับ
แต่ว่าอ่อนอีหลีครับ เอาพี่น้องขออนุญาตนะครับพี่น้องนี่
มาเลยครับ บ่เป็นหยัง
อ่อนครับพี่น้องนี่ โอ้ย เอาพี่น้อง นี่กลางทุ่งหญ้าครับ ป๊าด หญ้าบ่ถึงพอเดือนติพ่อนี่
บ่ครับ อันนี้บ่ทันถึงเดือน
ป๊าด งามคักงามแน่
ครับ อันทองพันธุ์ที่เพิ่นสิมาเอามื้อนี้แหละครับ เพิ่น อ๋อ มาฮอด
อ๋อ หมายถึงว่ามื้อนี้มีคนจะมาเอาพันธุ์ติพ่อ
ครับ ตันหนึ่ง
ตันหนึ่ง
ครับ มาจากทาง เดินทางไกลอยู่ครับ สระบุรี
จากจังหวัดใดพ่อ
จังหวัดสระบุรีครับ
จังหวัดสระบุรีเนาะ
ครับ
โอ้ พ่อว่าเพิ่นปลูกหญ้าตัวนี้บ่พอขายเลยเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ได้ขายแต่พันธุ์หญ้าเด้อครับ พี่น้องจากต่างจังหวัดมาเอา แต่กี้ปลูกใหม่ๆนี่ มีแต่คนถามบ่พ่อว่าปลูกเฮ็ดหยัง
นี่แหละ ปลูกได้ ปลูกได้ เออ
อ่ะ นี่พ่อ ตามไปเรื่อย
ๆ ครับ อันนี้ความยาวครับ อันนี้ได้ 70 กว่ามื้อแล้วครับพี่ครับ เพียงแอวเลย
อันนี้ 70 มื้อติพ่อ
ครับ สำหรับเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วครับนี่
อ๋อ
ท่อนพันธุ์นี่แก่ครับ เพิ่นสั่งแก่ เพิ่นจองล่วงหน้า
อ๋อ เป็นถ้ามันประมาณ
ครึ่งเดือน
60 มื้อ 70 มื้อ จึงสิเป็นท่อนพันธุ์นะพ่อเนาะ
ครับนี่ แก่ยาวครับ
อ๋อ
จังซี่เบิ่นบ่กินนะครับ กินได้ครับนี่
อันนี้ก็กินคือเก่า
กินมันก็อ่อนเด้ครับ
มันอ่อนบ่พ่อ
บ่ได้แก่เด้ครับนี่ มาบายเบิ่งครับนี่ นี่อ่อนคือเก่า
นั่นพี่น้องโอ้
กรอบดีครับ
นี่ครับพี่น้อง 70 มื้อ มันยังอ่อนอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าสามารถที่จะเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์ได้
ครับ เพราะมันยาวแล้วครับ มันยาวคัก
พ่อปลูกใหม่ๆ มีคนถามพ่อว่าปลูกเฮ็ดหยัง
ว่าปลูก ผมสูบน้ำใส่ เพิ่นก็ว่า โอ้ย ไปสูบใส่แล้วเขาปลูกข้าวนาปัง เจ้าของมาปลูกหญ้าคือเฮ็ดแปลกหมู่แท้ เพราะว่า
<laughs>
ว่าก็จำเป็นแล้วครับ มันเฮ็ดคนละอย่างเนาะ
เฮ็ดคนละอย่างเนาะ
เฮ็ดแนวเดียวกันแล้วตลาดมันล้น ข้าวก็ได้
มีคนถามมาว่าสิไปขายให้ผู้ใดครับ
มีครับ อันดับแรกก็คือพ่อเจ้าของเองนี่แหละครับ
อันแรกก็พ่อ
สิปลูกเฮ็ดหยัง ไผสิมาซื้อมึง ว่าซั่นว่า
เออ
ปัจจุบันมาปลูกหมดเลยอยู่เนี่ย เพราะว่า 13 ไร่ เราให้ปลูกหมดเลยครับ
พ่อบอกที่นานี่ให้ปลูกให้เบิดเลย
เออ เพราะว่ามันสิบ่ทันขายนะครับ
มันบ่พอขาย
ครับ
ที่อยู่นี่จักแปลงพ่อ จักไร่
อยู่นี่ 13 ไร่ครับนี่
13 ไร่ตอนนี้เปลี่ยนจากนาข้าวเป็นนาหญ้าหมดเลย
ครับ ครับ
นะพี่น้อง
ไปแล้ว 6 ไร่ครับ
พ่อเป็นคนสมัยเก่าเลยครับ แต่ว่ามีความคิดแบบใหม่ๆ เอาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้องนี่ แล้วก็ขายพันธุ์ ขายแปลง ขายหญ้า
ครับนี่
โอ้ โอ้ นี่นะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้คืออายุได้
ครับ มันสิแตกฮากเลยครับนี่ โอ้ มันโคกของเรา มันสิแตกฮากเกิดมาแล้วครับนี่ เห็นไหม
นี่
ที่เป็นพันธุ์นี่เป็นงาขาวๆนี่ครับ มันสิแตกออกมา
อ๋อ คันเฮาตัดมันหมู่นี่ก็โป่งขึ้นมาอีก
โป่งขึ้นมาอีกครับ หนากว่าเก่า
หนากว่าเก่า
ครับ อันนี้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ นี่ มาเบิ่งนะครับ
อ๋อ อันนี้คือ 70 มื้อมาพ่อแปลงนี่
ครับ แปลงนี้ 70 มื้อ
อ่ะ มาเบิ่งแปลง
อันนี้อาทิตย์เดียวครับ แฮงตัดแฮงหนาครับ
โอ้ นี่กำลังหมายถึงว่าแปลงที่ตัดแล้ว
เออ บ่อนแปลงที่บ่อนตัด
หม่องที่ นะครับ หม่องที่ตัดไปแล้ว
ครับ แฮงตัดแฮงหนาครับ
แฮงตัดแฮงหนา อันนี้ได้จักมื้อพ่อนี่โป่งนี่
อาทิตย์หนึ่งครับนี่
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โอ้
ครับ หนาคักกว่าเก่า
งามขึ้นหลายเด้อพี่น้อง อาทิตย์เดียวพี่น้องนี่ นี่คือตัดขายแล้วพ่อเนาะตัดขาย
ครับ
หม่องที่ตัดขายกับโป่งขึ้นหนาขึ้นกว่าเก่า ผมถามได้พ่อแล้ว ไอ้หญ้าพวกนี้มันจำเป็นต้องเป็นนาดอน นาลุ่ม นาหยังวะ
ทางที่ดีคือให้พวกที่น้ำนะครับ
มีน้ำดีเนาะ
มีน้ำดีที่สุด น้ำขังก็บ่ตาย
บ่ว่าสิเป็นนาคุ้ม นาโคก
ปลูกได้หมดครับ ทนแล้ง
ปลูกได้เบิด ทนแล้งทนน้ำเนาะ
ทน การันตีได้เลยครับ เพราะว่าผ่านมาแล้วปีหนึ่งแล้ว
ผ่านมาแล้ว ขนาดน้ำท่วมเด้อครับ หม่องหั้น 2 เดือนท่วมจนมิดเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าพอน้ำลดมันก็ขึ้นคือเก่า
มันก็ล้มลงก็เกิดแตก
โอ้
น้ำมันขอต่างๆนะครับ แตกขึ้นหนาตึ๊บ
โอ้ ทีแรกคิดว่ามันสิตายเนาะ
ผมก็ว่าผมโซแล้ว
<laughs>
ว่าสิเห็นบ่ตายผมก็นำเลย
ว่าสิโซแล้ว
โซแล้ว
เพราะว่าฮู้ว่ามันบ่ตาย ใส่เพิ่มกว่าเก่าเลย
ครับ
โอ้ พี่น้องนี่ เป็นความคิดแบบคนรุ่นใหม่เลยอะพี่น้องนี่ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อันนี้พี่น้องแถวอำเภอคอนสวรรค์มาขอจาก 150 เนี่ยครับ น้อยเดียวครับ มัน 150 โลนะ บ่แม่นหมดเด้ นี่แค่นี้เป็นนี่
ครับผม
ได้น้ำหนักได้ดี
เนี่ย
ครับ บ่แม่นหมดเด้ นี่ มีแค่นี้ครับ
เนี่ย เบิ่งเนี่ย
ไปเนี่ย
เบิ่งน้อยๆเนี่ย
ครับ ไปเนี่ย
150 บาท
150 โล
150 โล
ครับ
พื้นที่น้อยๆแค่นี้ดิพ่อ
ครับ
จากหั้นตรงถึงเนี่ย
น้อยเนี่ย น้อยเนี่ย 150
จากถึงตรงนี้แล้วพี่น้อง ว่าแสดงว่ามันหนา มันถี่เนาะพ่อเนาะได้น้ำหนักพร้อมเนาะ
ครับ น้ำหนักก็ได้ อ่อนก็อ่อน
150 โล แปลงจุดน้อยๆ แค่นี้ ขายโลเท่าไหร่พ่อ ขายเป็นพัน
ถ้าเพิ่นมาขอแบ่งก็ 5 บาทครับ
5 บาทเนาะ
ครับ
ก็คือมารับเองหรือว่าเฮา
มารับเอง
มารับเอง
มารับเอง มาฮอดแล้วก็สิมีคนตัดขึ้นให้เอง
มีคนตัดขึ้นให้ แต่ว่าส่วนมากก็คือได้เกินได้แถมไปเนาะ
ครับ แถมอยู่แล้วครับ
แบ่งพี่แบ่งน้องเฮา เพิ่นก็มาฮอดหม่องก็มีแต่แจก มีแต่แจกแต่แถมเนาะพ่อเนาะ
ครับ แจกแถมอย่างเดียว ครับ กำลังสิขยายอีกครับ ปีหน้านี่คิดว่าสิ 10 กว่าไร่นะครับ
โอ้ คิดว่าสิเพิ่มอีก
ครับ เพิ่มครับ
เพิ่มไปเรื่อยๆ
เพิ่มไปเรื่อย
ว่าแต่มีที่ใส่ไปเรื่อย
ๆ เฮาก็มีงัวนำแน่ครับ
อ๋อ เลี้ยงงัวพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ เลี้ยงงัวไปเนี่ยก็ตัดให้มันกินไปครับ บ่ได้ว่านี่เด้ ครับ แม่นตัดบ่ได้ ลงนี่มันก็เกิดคือเก่า หนาตึ๊บ
แต่ว่าถ้าผมว่านาโคกก็สิปลูกได้อยู่ ว่าแต่มีน้ำ
ครับ มีน้ำ
ว่าแต่มีน้ำ คือเฮาก็ต้องมีหดน้ำให้มันซุ่มอยู่ตลอดเนาะ
ส่วนมากพี่น้องแถวไอ้ตำบลโพธิ์ชัยเพิ่นก็มีอยู่ดอกครับ ผู้ละงานหรือผู้ละจั่งซี้ เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ดี
ครับ
เพิ่นปลูกทั้งโคกมันก็ยัง ทุกมื้อนี้ก็ยังอยู่ เพิ่นปลูก
ครับผม
ให้เฉพาะงัวควายเพิ่นกินนะ
ครับผม
ครับ แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่าพื้นพิกัดตรงนี้ครับ อยู่ใกล้แถวอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่ครับ
ครับผม
ขวมซีมาทางนี้ก็มานี่ก็แม่น
ครับผม
ทางนี้ก็อำเภอโคกโพธิ์ชัย ทางนั้นก็อำเภอคอนสวรรค์ครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้มีพี่น้องอำเภอคอนสวรรค์นะครับ เพิ่นมา
มาเอาเรื่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ มาเอาเรื่อยๆครับ โทรมาสั่งไว้
ผมถามถึงรายได้หน่อยพ่อบัดนี้ แปลงหนึ่งนี่มันสิได้ผลผลิตหลายบ่ ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่ง มันเป็นจักตันพ่อ
แปลงนี่ผมกะอยู่ประมาณ 3 ตันครับ
แปลงนี่มัน
ครับ จักงาน ตอแรกเด้ครับ ตอแรก
ตอแรก
ถ้าตอสองตอสามไปมันสิได้ เพิ่นว่านั่น 6 ตัน
6 ตัน 6 ตันขึ้น
ขั้นต่ำ
แปลงนี่จักไร่บ่ พอไร่บ่
งาน
ไร่หนึ่งเนาะ ประมาณไร่หนึ่งก็ประมาณ 6 ตันเนาะพ่อเนาะ 6 ตัน ขายตันละ 5,000 ก็ได้ 30,000 ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่มันสิหนาครับ นี่มันสิหนาครับ
อ๋อ พ่อเฮาตัด
ครับ มันสิหนาแบบนี้เลยครับ นี่มันสิหนาแบบนี้เลยครับนี่ หนาแบบ
นี่เฮาคือเฮาตัดไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ ตัดไปแล้วรอบหนึ่งนี่ครับ นี่รอบเดียว
ตอสอง ตอสาม ตอสี่ มันสิหนาขึ้น หนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่ามันสิโป่งขึ้นตามตามันเนาะ
ครับ ตาหนึ่งหกหน่อก็มีครับ ผมเบิ่ง
โอ้ ตาหนึ่งหกหน่อก็มี
หกหน่อครับ ลุง
พี่น้อง คือ 1 ไร่นะครับ ที่ผมคำนวณ ถ้า 6 ตัน ตันละ 5,000 ก็คือไร่หนึ่งก็คือ 30,000 ต่อไร่นะครับ พี่น้อง แล้วไร่หนึ่งเนี่ย เฮาบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดทีเดียวเด้อพี่น้อง ประมาณ 2 เดือนตัดทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ถ้าพันธุ์นี่ 50 มื้อก็ตัดได้แล้วครับ
โอ้ ถ้าพันธุ์ 50 มื้อก็ตัดได้แล้ว
ถ้าต่อสองเด้ ถ้าต่อสองเด้
ถ้าต่อสอง
ต่อสอง ถ้าต่อแรกนี่ 60 มื้อขึ้นไป
ถ้าต่อแรก 60 มื้อขึ้นไป ถ้าต่อสอง 50 มื้อ
ครับ
ก็เฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง
เอาง่ายๆ
แปลงหนึ่ง เดือนละเทื่อ ปีละจักเทื่อพ่อ
เดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อตัดได้
ครับ
เดือนละเทื่อเลยติพ่อ
ครับ เดือนละเทื่อตัดได้ ถ้าเป็นต่อสองต่อสามไปแล้วนะ
โอ้
เพราะมันสิโตเร็วครับ
แต่ว่าปีหนึ่งนี่ มันตัดได้หกเทื่อเจ็ดเทื่อบ่นี่
ผมว่าตัดได้เดือนละเทื่อเนาะ คันให้น้ำสม่ำเสมอ
ครับ
ครับ ให้ปุ๋ยให้หยังแน่ธรรมดาครับ ลงทุนเนี่ย ถ้าหน้าแล้งนี่มันก็ธรรมดาเนาะครับ ลงทุนหลายแน่
ธรรมดา
สูบน้ำสูบหยัง ปุ๋ยหยังก็ใส่
ครับผม
แต่หน้าฝนนี่คิดว่าบ่หลายเพราะว่าฝนตกใส่มันเย็นแม่นบ่ครับ
ครับ
มันก็สิเกิด
แม่นแม่น
บาดนี้พอปุ๋ยเขาก็บ่ได้ใส่ปานนั้น
ครับ
หน้าแล้งนี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งน้ำมันก็สูบใส่
หน้าแล้งเขาก็ต้องบำรุงน้อยๆเนาะ หน้าแล้งเนาะครับเนาะ
ซ้ำเขาสูบใส่ข้าวละน้อยๆนั่น อ๋อ ถังน้อยๆกับปุ๋ยหัวที่คราวเดียวก็ปึ๊บขึ้น
เขียวขึ้นคราวเดียวนะซ้ำข้าวเนาะนี่เนาะ
ครับ อันนี้ก็แปล อันนี้ก็สิจ่งไว้โดนนี่ครับ เพิ่นจองอยากได้แก่ครับนี่
อ๋อ
ก็เลยจ่งไว้ให้เพิ่น
ประมาณ 70 มื้อมานอนแปลงนี้เนาะ
ครับ เพิ่นสิ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเดินทางมาอยู่ครับ
อ๋อ กำลังเดินทางสิมาเอามื้อนี้เนาะ จากสระบุรี
จังหวัดสระบุรี
ครับ สระบุรีเอาจักโลครับ
ตันหนึ่งครับ
ตันหนึ่งเนาะ จากสระบุรี
ครับ ครับ ตันหนึ่งนี่
คือหมายถึงว่าแปลงหนึ่งเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ย ผมว่าปีหนึ่งน่าจะตัดได้อยู่ประมาณเจ็ดเที่ยแปดเที่ยอย่างต่ำเนาะ
ครับ
ไร่หนึ่ง 30,000 นะพี่น้อง ไร่หนึ่ง 30,000 เฉลี่ย 6 ตันเนาะ 6 ตันก็ตันละ 5,000 นะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ 30,000 ครั้งหนึ่ง 30,000 ถ้าตีไปสักหกรอบ 180,000 พุ้นแล้วเนาะ 60,000 ไป 30,000 คูณหกรอบก็ 180,000 นี่แค่คิดต่ำๆนะพ่อเนาะ
ครับ
คิดแค่หกรอบ
ครับ เบิ่งความเขา 70 มื้อนี่ครับ เบิ่งครับ
ป๊าด
เบิ่งเลยครับ
70 มื้อ พ่อสูงเท่าไหร่ครับนะ
สูง 172
172 มันอันนี้ก็สิสูงประมาณ 150 พุ้นเนาะ
เพิ่นอยากได้แก่
หญ้าแค่ 70 มื้อพี่น้อง ยาว 170 เซน
เพิ่นอยากได้แก่ครับ ก็เลยจ่งให้เพิ่น
โอ้ เพิ่นอยากได้แก่
จองล่วงหน้าครับ หรือถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ให้โทรมาก่อน
ให้โทรมาก่อน สอบถามเบื้องต้นก่อนเนาะพ่อเนาะ
เบอร์โทรกะ
เอาเบอร์โทรฝากพี่น้องนะครับ
081
081
929
929
3067
3067
ครับ ให้โทรมาล่วงหน้าก่อน
ให้โทรมาล่วงหน้าเนาะพ่อเนาะ หรือว่าสิมาชม
ครับ คุณพ่อ
วิธีการ คุณครูนะครับ วิธีการปลูกยากบ่พ่อปะนี่
คือเฮาหว่านกล้านี่ล่ะ
คือเฮาหว่านกล้าก็คือต้องไถ
ครับ
ต้อง
ไถ มุด ปั่น
ต้องปั่น ครับ ให้มัน
แล้วก็จับท่อนพันธุ์โหย
ท่อนพันธุ์โหย
ผมเอาท่อ PVC กลิ้งทับซื่อๆเด้นี่
อ๋อ อันนี้ท่อ PVC กลิ้งเนาะพ่อเนาะ
อยู่หั่นอยู่นี่
ซึ่งการเฮ็ด การปลูกมันก็มีหลากหลายวิธีเนาะพ่อเนาะบางคนก็เอาเหยียบย่ำเลย
ครับ
บางคนก็ใส่ถังกลิ้งใส่เลย
ครับ
บางคนก็ใส่ไม้ทับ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 
มันเมื่อย
มันกลิ้งบ่ อ๋อ
ง่ายกว่าผมเกี่ย
ใส่ท่อ PVC บ่พ่อ
ครับ 4 นิ้ว
PVC 4 นิ้ว
ผมย่างวนบ่เกินห้ารอบนะครับแล้ว
โอ้เนี่ย
ครับ
ไร่หนึ่งเนี่ยบ่เกินห้ารอบ
ครับ แล้วก็
อยู่คนละฝั่งสิเนาะพ่อเนาะ
วนคือเฮาไถนาแล้วก็วน วนไป วนไปก็จะมากันแล้วแล้ว
เอา ผู้ใดอยากสอบถามวิธีการปลูกนะครับ พ่อก็สิแนะนำวิธีการปลูกพร้อมวิธีการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมันเปลืองบ่พ่อบัดนี้
บ่ครับ
แล้วแต่เฮาสิใส่
ไร่กว่านี่ผมใส่นี่คุถัง คุถังกว่านิดๆครับ
ไร่เดียวเนี่ยไร่หนึ่งใส่คุถังเดียว
ครับ ครับ คุถังกว่าๆนี่เนาะ
แต่ว่ามันประหยัดกว่าข้าวหลายเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันงามกว่าข้าวบัดนี้ <laughs> พี่น้อง
แต่มันงามกว่าข้าวอีหลี
เอาพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยแพงนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันเฮามีขี้งัวขี้ควายก็ใส่ได้
ผมก็ขนลงมาใส่เรื่อยอยู่ครับ
อ๋อ
บ่ได้ดินบ่ดีผมก็ขนมาใส่
โอ้ มันสิงามโดนเนาะ
ครับ งามโดน
คันเฮามีขี้งัวขี้ควายครับ เป็นการลดต้นทุนเฮาในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ช่วงนี้ราคางัวควายมันถูกเนาะ คันเฮาสิขายมันก็สิขาดทุน พี่น้องเลี้ยงต่อไป พวกหัวอาหารจั่งซี้มันก็แพงเนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้
พี่น้องมีหญ้าจั่งซี้
ทั้งโคกนี่ครับ หญ้าบ่เกิดเลยครับ มันตายหมด
ทั้งโคกบ่ครับ
ครับ เพิ่นมีแต่มาตัดเอาทั้งแถวนี้หมด
โอ้ พวกที่บ่ได้ปลูกไว้เนาะเพิ่นก็มาหาหญ้าตัด
ครับ หาหญ้าตัด
จั่งซี้แหละครับ ผู้ใดว่าจะสิปลูกหญ้าเฮ็ดหยัง เพราะว่าคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็มีมื้อยากมื้อบ่ยากเนาะ
ครับ
บางเทื่อมื้อยากเฮาจะสิไปหาหญ้าไสเด้ บางเทื่อเฮาบ่อยู่บ้านจั่งซี้เนาะ
ครับ อันนี้ตัดใส่คอกก็หนีไปไสก็ไปแล้ว
โอ้ย ผมว่าตัดไป 3 มื้อก็กินได้ 3 มื้อครับ ตัดทีเดียวนี่
ผมตัดไว้ผมก็ไป <laughs> ออกมาได้คอกเลยครับ ไปแล้วก็ไป ก็มาเบิ่งน้ำท่าเอาไว้ก็จบ แต่งัว คันงัวหลายตัวก็ปลูกหลายก็ทันกินครับ ผมรับประกันว่าทันกินเลย
ทันกินแน่นอน
เพราะมันรอบตัดมันเร็วกว่ากัน
เทิงเหลือจากให้งัวกินขายได้พร้อม
ขายครับ ผมก็เหลือจากงัวกินผมก็ขาย
ขายพร้อม พี่น้องนี่ พ่อลาวว่าบ่พอขายเลยพี่น้อง นี่เป็นความคิดคนรุ่นใหม่เลยพี่น้อง เฮ็ดสิ่งที่แตกต่างแล้วก็เฮ็ดให้ลดต้นทุนในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาพร้อมเนาะ
ครับ เลี้ยงแบบสำบายนะครับ
เลี้ยงแบบสำบาย โอ้ บ่ต้องไปเกี่ยวหญ้ายากเด้อครับนี่
นี่ครับ เบิ่งฮากนี่ครับ ฮากมันจะออกเรื่องนี้ครับ นี่ นี่ครับ เป็นพันธุ์ได้ 95 เปอร์เซ็นต์เลยครับ นี่ นี่เห็นบ่
โอ้ นี่เนี่ยฮากขึ้นแล้ว
ครับ ฮากขึ้นแล้ว
สมมุติว่าเฮาตัดไปจังซี่เนาะ นี่ ครับ นี่ฮากเด้อพี่น้องนี่
ครับ
นี่ฮากครับพี่น้องนี่ เวลาเฮาไปปลูกมันจะขึ้นจากนี่เนาะ
ในยาวนี่ครับ เฮาเหยียบติดดินโซนเดียวนี่ยังหมด
ยังเบิดเลย
ยังหมด แตกออกยังหมดเลยนะ
โอ้ หมายถึงว่าฮากมันก็สิป่งอย่างนี้
ครับ เลย จากคอนี่ครับ
โอ้
ที่แรกก็หน่อหนึ่งก่อน แล้วก็สองสามอยู่บั้นเดียวกันครับเนี่ย
โอ้
หลาย
โอ้ ว่างามอีหลีนะพ่อเนาะ <laughs> กลางทุ่งหญ้าครับพี่น้องนี่
ครับ อันนี้พร้อมพันธุ์แล้วครับ พร้อมที่เป็นพันธุ์
อันนี้คือพร้อมที่จะเป็นพันธุ์ที่จะเอาไปปลูกได้นะครับ ครับ ประมาณ 60 ถึง 70 มื้อ ถ้าเป็นตอสองสามารถตัดได้ที่ 50 มื้อนะพ่อเนาะ
ครับ เฮ็ดพันธุ์ 50 มื้อ
โอ้
ตัดให้งัวกินประมาณ 18 มื้อหรือ 20 มื้อ
อ๋อ
ถ้าให้งัวกิน
ถ้าเป็นงัว
ครับ
บ่ถึง 20 มื้อก็ตัดได้แล้ว
ครับ ผมว่ามันเปียงครับ มันอ่อน มันกินดีนะ
อ๋อ แนวงัวเฮาเนาะ เฮาให้จังไดก็ได้เนาะ
เงียบถึงขนาดตัดหนึ่งแบบหรือว่าบ่เหลือครับ เหลี่ยม
ให้แต่อ่อนๆเนาะ
เหลี่ยมฮอดแป้นครับ เหลือกินนะ
<laughs>
บ่มีเวลาพักผ่อน
โอ้ พี่น้องนี่ จากที่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เฮ็ดไปแล้ว มันบ่ได้ผลผลิตดี มาเลี้ยง มาปลูกหญ้า ก็มีแต่คนถาม จะสิปลูกไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย เบิ่งนี่ฮากดูพุ่น
โอ้
พร้อมเลยครับ พี่น้อง ฮากคักเลย โอ้ ขาวอากลากเลย
ฮากขาวอากลากเลยพี่น้องนี่
เบิ่งเลยครับนี่ พร้อมเลยครับนี่
โอ้ นี่แก่เต็มที่เลยนะพ่อเนาะ
เต็มที่เลยครับ พร้อมเลยล่ะ
แก่เต็มที่พร้อมปลูกเลย โอ้ พี่น้องผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็โทรมาสอบถามเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าคิวจองก็หลายอยู่เด้อ
ครับ
แต่ว่าก็สิมีแบ่งให้พี่ให้น้องอยู่ล่ะครับ พอแบ่งให้เอาไปขยายพันธุ์เอา สำหรับพิกัดนี่ก็ตั้งอยู่ที่
บ้านกุดลอก
กุดลอก
หมู่ 8
หมู่ 8
ตำบลโพธิ์ชัย
ตำบลโพธิ์ชัย
อำเภอโคกโพธิ์ชัย
อำเภอโคกโพธิ์ชัย
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ออกจากบ้านกุดลอกมาทางตะวันออกบ้านครับ มากุดบ่อครับ เห็นเลยครับ อยู่นี่แล้วครับ มีเถียงนาคอกงัว แล้วก็มีแปลงหญ้าแปลงเดียวแล้วครับ อยู่เนี่ย
ครับ โทรสอบถามพ่อกัน
ครับ
ผู้ใดเหลียวเข้ามาเขาก็สิว่า เอ๊ะ ปลูกหญ้าเฮ็ดหยังน้อเนาะ พี่น้องเลี้ยวเข้ามานี่ มีอยู่เจ้าเดียวเหรอครับพี่น้องอยู่นี่
เออ หญ้าไนครับ
หญ้าไนนะครับ พี่น้อง
มีเจ้าเดียว
สำหรับท่านใดที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ลดต้นทุนการเลี้ยงเฮา ประหยัดต้นทุนแน่นอนครับ ที่สำคัญสามารถที่จะแบ่งพันธุ์ขายได้พร้อม เหลือนั้นเฮาก็แจกจ่ายได้ครับพี่น้องนี่ เป็นการเลี้ยงงัวควายแบบสมัยใหม่นะครับ ที่พ่อเพิ่นอาจจะเป็นคนรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าเป็นคนความคิดสมัยใหม่ๆ นี่พ่อ โอ้ ออนซอนนะพ่อเนาะ
โอ้
หญ้างามหลายครับ บางทีผมไปขี่รถผ่านหม่องใดหญ้าหลาย บางทีผมเอาเกี่ยวติดรถไปนำนี่พ่อ เห็นหญ้าหลายๆ นี่สะออน ตัดพร้อม
ส่วนฮากครับ โอ้ ฮากออกคักคน
ฮากขาวๆ นี่พร้อมจะปลูกเลย ครับ พี่น้องนี่
เหยียบลูกลิ้นติดเลยครับนี่ ตัวนี้สิ
อ๋อ ปลูกคราวเดียวมันก็ติดเลยมาพ่อ
ติดแล้ว ถ้ารอบ ถ้าตัดให้งัวก็ประมาณ 40 หรือ 50 มื้อตัดให้ได้ครับ ถ้าเฮาสิเป็นต้องพันธุ์ เฮาต้องให้มันครบอายุของ อ๋อ ของการหญ้า
ครบอายุอีกรอบเนาะ
ครับ ให้มัน 60 มื้อครับ
อ๋อ
เป็นได้ครับ
ผู้ใดอยากได้ความรู้ก็โทรมาสอบถามพ่อเนาะ
ที่แรกก็ปลูกสูตรแนวหญ้านะครับ มันตายน้ำ ลูซี่ผมก็ปลูกเลยครับ
อ๋อ โอ้ ตะกี้ปลูกหลายอย่างอยู่มาพ่อ
กำบัวพวกเนี่ยตายหมด
โอ้ แต่ว่าพ่อเราลองมาทุกอย่างแล้วเด้อพี่น้อง ครับ เพราะว่าจะเป็นแพงโกล่า ลูซี่ หมู่นั้นมันเป็นจังไดพ่อ เปรียบเทียบ พ่อเปรียบเทียบได้บ่ว่ากับอันนี้ อันไหนมันดีกว่ากันสำหรับพ่อนะ
แต่แพงโกล่าก็ดีคือกันครับแต่ความยาว
แพงโกล่าก็ดี
ความนั่นเร็วนะครับ ของหญ้ามันสิช้ากว่าตัวนี้
มันใหญ่ช้า
คนละครึ่งเลย
อ๋อ หมายถึงตัวนี้ปลูกแค่เดือนเดียวตัดให้งัวกินได้ อันตัวนั้นต้อง 2 เดือน
18 มื้อถึง 20 มื้อครับ ตัดให้งัว บ่ตัดให้งัว
โอ้ 18 ถึง 20 มื้อ
เออ
แต่แพงโกล่านี่ต้องเป็นเดือน
มันก็ว่า 30 เซนนี่ หญ้าใน 30 เซน หญ้านั่นที่ 15 เซนสินะครับ
อ๋อ คือระยะเวลาเท่ากัน
ครับผม
ความโตความใหญ่ตัวนี้สิไวกว่า
ครับ ผมปลูกมาหลายหญ้าหลายคือกัน เพราะว่าน้ำท่วมตาย
โอ้ น้ำท่วมตาย
เหลือตัวเดียวเท่านี้ครับ ที่น้ำท่วมบ่ตาย
ตัวนี้น้ำท่วมบ่ตาย
ครับ รับประกันนะครับ
แต่ว่าก็เหมาะสำหรับ บ่ว่าจะเป็นนาโคกนาดอนก็เหมาะ ก็ปลูกได้เด้อพี่น้อง
ครับ ว่ามีน้ำหด
ว่าแต่มีน้ำหดครับ คือผักคือหญ้าเฮาทั่วไป
ขอให้มีน้ำหด
แต่ว่าคันอันนี้คือรับประกันว่าน้ำท่วมขังก็บ่ตาย
ครับ น้ำท่วมมิด 2 เดือนก็ยังบ่ตายครับ
ท่วมมิดพร้อมเด้อพี่น้อง 2 เดือนครับ
เออ บ่ตาย
บ่มีตายครับ รับประกันได้ครับ
เลย ตัวนี้ เพราะว่าแปลงที่ทดลองปลูกที่แรก
ผู้ใดอยู่แบบว่าใกล้ซีใกล้จังซี่เนาะพ่อเนาะ ปลูกดีคักเลยล่ะ ผมว่าตัวนี้
อันนี้อยู่ใกล้ซีเด้อครับนี่ ผมซีมาลัดมานี่ครับ
แม่นๆ ผมข้ามซีมาพี่น้องนี่ พ่อเลยมีน้ำ หญ้าเลยงามครับพี่น้องนี่ แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่อยู่นาโคกนาดอน แต่ว่าคันมีระบบการจัดการน้ำที่ดีครับ ก็งามคือกันครับพี่น้อง อยู่ที่การจัดการคือกัน
ครับ บ่แม่นว่าสิปลูกแล้วงามเลย ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยอันใดก็บ่ว่าอันใดแหละ
ว่าแต่ใส่ใจเนาะพ่อเนาะ
เออ ใส่ใจนำเนี่ย
ใส่ใจฮักมันครับ มันก็ให้ผลผลิตตอบแทนดี ตอนนี้
ขี้งัว คิดว่า ขี้ควายก็ดี ขี้หมูก็ดี ขี้เป็ด
คิดว่ามันให้ผลผลิตที่เกินคาดพุ้นล่ะ ที่ ครับ สำหรับพ่อ จากที่ว่ามีแต่คนถาม
<laughs> โอ้ย เฮ็ดหยังเนาะวะ
เฮ็ดหยังก็เล่นกับหญ้ากับหยังติพ่อ โอ้ เอา สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆ พ่อที่ให้ข้อมูลให้ชาวเกษตรกรได้ศึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีให้พี่น้อง เพื่อพี่น้องจะได้ลดต้นทุนการผลิตในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ